สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บุญ News ประจำวันพุธที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญ News ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมบุญ News ได้ทางช่องทางของ Facebook Boonnews YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ บุญ News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า เมื่อเราเกิดมา เรามาแต่ตัวกับดวงบุญที่อยู่ในตัวคือ บุญที่เราได้สร้างข้ามภพข้ามชาติมา ซึ่งจะติดอยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เพราะดวงบุญในตัว เกิดมาแล้วมีอาหาร มีเสื้อผ้า มีคนดูแลเอาใจใส่ทนุถนอม ส่งให้เราได้เล่าเรียนศึกษา สนับสนุนส่งเสริมทุกอย่าง หาเพื่อนดี หาครูดี หาสิ่งดีๆมาให้เรา จนกระทั่งจบการศึกษา มีการงานที่ดีกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน ก็เพราะบุญในตัวที่เราทำผ่านมา ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเราไปติดตามกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางศูนย์การศึกษาจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหอฉัน หนึ่งร้อยสิบสาม ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง ครั้งที่เก้าค่ะณ ศูนย์การศึกษาจอมบึง ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดราชบุรีและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหอฉัน หนึ่งร้อยสิบสาม ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง ครั้งที่เก้า โดยริ้วขบวนมหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นกัลยาณมิตรทิติรัตน์ณัฐปภาชัย ท่านประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระมหาสวัยสุวรรณภาโสด็อกเตอร์ท่านประธานสงฆ์จะได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ด้วยการน้อมนำใจมาหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ณ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด รักษากาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะแก้วใส ในการรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรทิติรัตน์ณัฐปภาชัย ก็ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพระป่า ทั้งภาษาไทยและภาษาบาลี ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวถวายหอฉัน พิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษา พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าและคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยการน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ทางยังได้ประกอบพิธีมุทิตาสามเณรผู้สอบไล่ได้เปรียญสามประโยคในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือสามเณรกรันกรอติเปรมานนท์ และในโอกาสนี้กัลยาณมิตรทิติรัตน์ณัฐปภาชัยท่านประธานผ้าป่าก็ได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้มาเป็นประธานผ้าป่าในครั้งนี้ รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างหอชั้น หนึ่งร้อยสิบสาม ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้เนื่องจากศูนย์การศึกษาจอมบึงมีพระภิกษุและสามเณรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จึงมีความจำเป็นต้องสร้างหอฉันและโรงครัว ซึ่งในตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างแล้ว แต่ยังขาดงบประมาณอีกจำนวนหนึ่ง จึงได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าป่าขึ้น เพื่อนำปัจจัยมาสมทบทุนสร้างหอฉัน หนึ่งร้อยสิบสาม ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงให้แล้วเสร็จค่ะ ในอนาคตหอฉันแห่งนี้จะอำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณรในการขบฉันภัตตาหาร และสามารถประกอบอาหารได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น และอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ถวายจะนับจะประมาณมิได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะได้น้อมถวายเทียนพรรษาแด่วัดในประเทศเมียนมาเพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระอาจารย์จิรวัฒน์สันติวัฒโน หัวหน้าสายงานเมียนมากอง เอ อี ซี สำนักต่างประเทศ วัดพระธรรมกาย และสมาคม Hope Charity เมียนมานำโดยดอกเตอร์ชิไทย ประธานสมาคม ได้ร่วมใจกันจัดพิธีถวายเทียนพรรษาและมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์รวม ห้าสิบ วัด จากหลายภูมิภาคอาทิ เมืองมันดาเล เมืองเมาะลำไย เมืองหงสาวดี เมืองเอยาวดี เมืองตองจี เมืองมิจีนา เมืองตะนาวศรี เมืองพะอาน เมืองย่างกุ้ง เมืองยะไข่ เมืองพินอูลวิน และเมืองซีเรียมเป็นต้น โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายเทียนพรรษาคือ กัลยาณมิตรกัสมาบัวคง พร้อมกันนี้คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาก็ได้น้อมถวายเทียนพรรษาและไทยธรรมเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณแด่ผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาหลายท่าน หลายสาขาอาชีพ โดยในการนี้กัลยาณมิตรกัสมาบัวคงจากประเทศไทยได้รับรางวัลสาขาผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ทางคณะยังได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชซานดิมาพิวังสะ สังฆราชแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา อนุญาตให้ทีมงานได้เข้าเฝ้าเพื่อน้อมถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยองค์พระธรรมกาย ผ้าไตร และปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ท่านยังได้เมตตาตอบรับการจองกฐินของคณะกัลยาณมิตรที่ปวารณาทอดกฐินถวาย ณ วัดของท่านในนามกองกฐินหลวงพ่อธรรมชโย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ และสำหรับการลงพื้นที่ของทีมงานในครั้งนี้ ยังได้เดินทางไปที่เมืองทานตะเบ้ง ชานเมืองย่างกุ้ง เพื่อมอบหนังสือสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรภาษาเมียนมากว่า เจ็ดร้อย เล่ม พร้อมทั้งได้มอบกองทุนสนับสนุนกำลังใจแก่วัดและโรงเรียน ที่เข้าร่วมเครือข่ายสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจำนวน เก้า วัด ซึ่งมียอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจำนวนหลายแสนจบค่ะ ส่วนในวันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ ได้รับการประสานงานจากพระมหาเถระสองรูปคือ หลวงพ่อกันดะ และหลวงพ่ออ่องตินสะบากะ ให้ทางคณะได้เข้ากราบ เพื่อปรึกษางานร่วมกับพระอาจารย์สิริกาญจนะ ประธานมูลนิธิดัมมัสคูล ซึ่งมูลนิธิดัมมัสคูลมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาแก่นักเรียนทั่วประเทศเมียนมากว่า สิบ ล้านคน และที่วัดองปิเยชานเกตุมวดีเจ้าสัตเตงใด ทางคณะได้น้อมถวายปัจจัยสมทบทุนภัตตาหารแด่ภิกษุสามเณรกว่า สองร้อย รูป ซึ่งนับว่าการมาทำหน้าที่เชื่อมสายบุญ สายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศไทย และประเทศเมียนมาครั้งนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง นอกจากทุกท่านได้ร่วมสร้างบุญใหญ่แล้ว ยังเพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งทุกกิจกรรมงานบุญ สร้างความปลื้มปิติยินดี และสร้างขวัญกำลังใจแก่ทุกฝ่ายชาวไทยและชาวเมียนมา ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างมหากุศล และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา รักษาประเพณีอันดีงาม เพื่อความเจริญยั่งยืนของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวต่อมานะคะ เป็นข่าวของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาค่ะ ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมใจสว่างรุ่นที่สามค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมใจสว่างรุ่นที่สาม โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งได้ปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และออกกำลังกาย ซึ่งการมาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านได้มาทำความดีร่วมกัน ทั้งทำทาน รักษาศีลแปด และเจริญสมาธิภาวนาตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนมาเทศสอนค่ะ ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ โดยเมื่อทุกท่านรับฟังธรรมะแล้วเกิดความรู้สึกซาบซึ้งใจ และแรงบันดาลใจที่จะตั้งใจทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ทั้งยังเปิดโอกาสให้มาเติมความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม แสวงหาความสงบหลบจากความวุ่นวาย มาปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ และบรรยากาศที่เรียบง่าย เหมาะกับการพักกายและพักใจ เพื่อเข้าถึงความสงบภายในค่ะ ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริง ทั้งยังได้ความรู้ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวต่อมานะคะ เป็นข่าวของพระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยค่ะ ได้จัดอบรมศีลธรรมแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเพียสัมภุวิทยาที่จังหวัดเลยค่ะ โรงเรียนบ้านเพียสัมภูวิทยาจังหวัดเลย นำโดยท่านผู้อำนวยการปิยวดีสุริชาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพียสัมภูวิทยา ได้นำคณะครูและนักเรียนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน เข้ารับการอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ชัชวาล ทิตตมังคโลเป็นประธานสงฆ์ กล่าวให้โอวาทและปฐมนิเทศก่อนการเริ่มอบรมค่ะ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำคณะครูและนักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยก่อนสวดพระอาจารย์ได้แนะนำการสวดมนต์อย่างถูกหลักวิชา เพื่อให้ผู้ที่สวดค่ะได้บุญมากที่สุด นั่นก็คือต้องสวดด้วยจิตที่เลื่อมใส ศรัทธาในพระรัตนตรัย หมายถึงสวดด้วยใจที่ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ ว่าทรงมีคุณูปการอย่างไรกับตัวเราบ้าง เมื่อเรารู้ซึ้งก็จะเกิดความซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ท่าน ความกตัญญูก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งนี้เองค่ะ นำมาซึ่งบุญบารมีอันถึงพร้อมจะมาสู่ตัวเรา จากนั้นพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องศีลห้าและกฎแห่งกรรม ก่อนที่จะได้ให้น้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชา ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง นอน ยืน เดิน กินอาหาร เข้าห้องน้ำ และกิจกรรมอื่น ให้มีสติตลอดเวลาอย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ไม่ผิดกฎหมายและกฎแห่งกรรม ซึ่งอาจจะนำไปสู่ประตูอบาย ทั้งหมดนี้ฝึกผ่านการปฏิบัติตัวในห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย นั่นก็คือห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร ห้องทำงาน โดยใช้ความดีสากลห้าประการนั่นก็คือ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ เป็นบทฝึก ซึ่งสมาธิเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ หากตัวทำความสะอาด แต่ใจยังคิดชั่วอยู่ ก็ไปสู่ประตูอบายได้เช่นกัน จากนั้นพระอาจารย์และทีมงานได้นำน้องๆนักเรียนลงสู่ภาคปฏิบัติ โดยแบ่งเป็นฐานต่างๆ อาทิ ฐานวัฒนธรรมชาวพุทธ สอนการลุกนั่งกราบไหว้ ฐานการขัดวิมาน ฐานการปัดกวาดเช็ดถู และฐานการจัดระเบียบสิ่งของเป็นต้นค่ะ เพื่อให้น้องๆได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชาดังกล่าว และในวันสุดท้ายคณะครูและนักเรียนยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ทางยังได้อาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ทุกคนจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรซึ่งกิจกรรมตักบาตรพระในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักขจัดความตระหนี่ให้ออกจากกาย วาจาใจ ซึ่งการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนได้ทำความดีอย่างถึงพร้อม ทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมได้เมตตาเดินทางมาเยี่ยมพระธรรมทูตเพื่อถวายกำลังใจและแนะนำการบูรณาการงานคณะสงฆ์ณวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้ถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในฐานะประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศซึ่งเมตตาเดินทางมาเยี่ยมพระธรรมทูตปรารภถวายกำลังใจและแนะนำการบูรณาการงานคณะสงฆ์งานพัฒนาศาสนกิจศาสนธรรมศาสนบุคคลศาสนวัตถุเพื่อร่วมกันสร้างศรัทธาเจริญศรัทธารักษาศรัทธาและเกื้อกูลแก่พุทธบริษัทโดยมีพระครูภาวนาวิริยกิจเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์พระครูวินัยทรรณภพโชติลาโภเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ พร้อมพระธรรมทูตสายต่างประเทศและอุบาสกอุบาสิกาถวายการต้อนรับในครั้งนี้ค่ะ และในโอกาสนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ก็ได้เมตตาลงนามในแผ่นจารึกประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติพิธีผูกสีมาฝังลูกนิมิตสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอนพร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะก็ได้จัดปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นค่ะ ชาวท้องถิ่นที่สนใจการฝึกสมาธิได้เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมณวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระธนชัยระนันชโยและพระธนพลโชติยาโนนำจัดกิจกรรมโดยพระอาจารย์ได้เมตตาเทศสอนในเรื่องของฝึกให้เป็นนิสัยซึ่งการนั่งสมาธินั้นต้องทำให้สม่ำเสมอเป็นประจำฝึกให้เป็นนิสัยทำเรื่อยๆทำอย่างสบายๆไม่เร่งไม่บังคับทำได้แค่ไหนให้พอใจแค่นั้น ซึ่งจะเป็นการป้องกันมิให้เกิดความอยากจนเกินไปจนถึงกับทำให้ใจต้องสูญเสียความเป็นกลางและเมื่อการฝึกสมาธิบังเกิดผลก็ให้มันตรึกระลึกอยู่เสมออย่างนี้แล้วผลแห่งสมาธิจะทำให้ชีวิตดำรงอยู่บนเส้นทางแห่งความสุขความสำเร็จและความไม่ประมาทตลอดไป ทั้งยังจะทำให้สมาธิละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับอีกด้วยค่ะ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิร่วมกัน ซึ่งทำให้ชาวท้องถิ่นมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี นั่งแล้วรู้สึกนิ่ง เบา สบาย บางท่านผ่อนคลาย ตัวหาย และเข้าถึงความสงบภายในค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ กับกิจกรรมงานบุญ ณ วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสังวรธรรมสังวโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรวัฒนา กัลยาณมิตรอรรถพล กัลยาณมิตรสหรัฐ และกัลยาณมิตรวัสมนสุขเสริม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรทันลัตจิตสมัคร และกัลยาณมิตรณภกุลกุณธนาธัญนิต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลทั้งข้าวและหวานอันประณีตแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้เมตตาเล่าปกิณกะธรรมให้สาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมได้รับฟัง เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้พระวสุภูรินาโค ยังได้นำชาวท้องถิ่นทำกิจกรรม Small Group แนะนำวิธีการปฏิบัติธรรม โดยใช้วิธีการปล่อยวางทางกายและใจ รวมถึงการรักษาศีล เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติธรรม ทำให้ชาวท้องถิ่นมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติธรรมให้มากยิ่งขึ้น และในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้ ได้เปิดสอนในระดับกลาง ซึ่งมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจมาร่วมเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรทานเลธิทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนภาษาไทย ซึ่งทุกคนต่างตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่นำมาซึ่งการเข้าถึงความเข้าใจในการปฏิบัติธรรม และการนำนั่งสมาธิของคุณครูไม่ใหญ่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาค่ะก็ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ โดยในครั้งนี้พระมหาสุขสันติสุปภาโสเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ได้เมตตาเล่าถึงเทคนิคและประโยชน์ของสมาธิเพิ่มเติมจากสัปดาห์ก่อนทั้งยังได้แนะนำให้ทุกท่านนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอตลอดสัปดาห์นอกเหนือจากการมานั่งร่วมกันในคลาสและยังแนะนำเทคนิคในการบ้านของหลวงพ่อธรรมชโยนั่นก็คือ หนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาทีเพื่อทำใจว่างๆก็จะช่วยประคองใจได้เช่นกัน จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกันซึ่งวันนี้พระอาจารย์ได้พาชาวท้องถิ่นออกมาปฏิบัติธรรมที่สวนหลังวัดท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมเมื่อเข้าสู่ภาคปฏิบัติย่อมเกิดข้อติดขัดนำมาซึ่งข้อสงสัยพระอาจารย์จึงได้เมตตาตอบคำถามเพื่อคลายความสงสัยให้แก่ชาวท้องถิ่นทำให้ทุกคนประทับใจและจะกลับมานั่งสมาธิร่วมกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะบุญ News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงหกอันดับสี่นครหลวงห้าอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงสิบสองอันดับเจ็ดนครหลวงสิบหกอันดับแปดนครหลวงสิบเอ็ดอันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ดและอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะอันดับหนึ่งจังหวัดสุโขทัยอันดับสองจังหวัดมหาสารคามอันดับสามจังหวัดยโสธรอันดับสี่จังหวัดอ่างทองอันดับห้าจังหวัดขอนแก่นอันดับหกจังหวัดสกลนครอันดับเจ็ดจังหวัดอำนาจเจริญอันดับแปดจังหวัดลำพูนอันดับเก้าจังหวัดชลบุรีอันดับสิบจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้นะคะบุญ News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยย่อสวด หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านจบเนื่องในวาระครบรอบ แปด ปีโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรตรงกับวันอาสาฬหบูชาวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสวดแล้วนะคะสามารถส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่คณะพระภิกษุสามเณร วัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ ขอเชิญชวนเยาวชนชายอายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ สิบสาม ค่ะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ สมัครผ่าน ไลน์ ไอ ดี แอท ที ที วาย ศูนย์เจ็ดสอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ทุกโขปิ บัณฑิโตนะชหาติ บัณฑิตแม้มีทุกข์ก็ไม่ละทิ้งธรรมะ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ